早上好 สวัสดีค่ะนักเรียนป.5 ที่น่ารักทุกคนนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วค่ะกับรายวิชาภาษาจีน วันนี้นักเรียนจะพบกับเหล่าซือในเวอร์ชั่นไม่เหมือนเดิมที่ผ่านมานะคะ อาจจะสวยขึ้นนิดนึง แต่ไม่เป็นไรค่ะ ต่อให้สวยไม่สวย คนเราอยู่ที่ใจนะคะ วันนี้ลองทายซิว่าเหล่าซือจะพาไปเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไร แต่ก่อนอื่นนักเรียนรู้แล้วใช่ไหมคะ เมื่อเห็นธงว่าเราจะเรียนเกี่ยวกับภาษาจีนนั่นเอง ก่อนที่เราจะไปถึงประเทศจีน เรามานั่งเครื่องไปกันก่อนเลยค่ะ พร้อมไปกันหรือยังคะ วันนี้เราจะมาลงเครื่องกันที่ไหนดีนะ เราจะมาลงเครื่องกันที่ประเทศจีนนั่นเอง และก็欢迎来到中国 วันนี้เหล่าซือจะพาไปเที่ยวประเทศจีน และไปเดินตลาดจีนกันนะคะ มาเรียนรู้ประเภทของผักในภาษาจีนกันดีกว่าค่ะ ผักในภาษาจีนนั้นนักเรียนรู้หรือไม่คะ ว่าอ่านออกเสียงว่าอย่างไร ผักในภาษาจีนอ่านออกเสียงว่า ชูช่าย ชูช่าย นั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้เหล่าซือมีผู้ช่วยเหล่าซือมาช่วยในการอธิบายเรื่องผักให้ด้วยค่ะ หากพร้อมแล้วไปกันเลยนะคะ
白菜 白菜 ผักกาดขาว 空心菜 空心菜 ผักบุ้ง 卷心菜 卷心菜 ผักกะหล่ำปลี 香菜 香菜 ผักชี 长豆 长豆 ถั่วฝักยาว 芥蓝菜 芥蓝菜 ผักคะน้า 胡萝卜 胡萝卜 แครอท 西兰花 西兰花 บรอกโคลี 香菇 香菇 เห็ดหอม 玉米玉米 ข้าวโพด
เป็นยังไงบ้างคะนักเรียนกับการเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องผักในวันนี้ สำหรับการบ้านของนักเรียนชั้นป .5 นะคะ ให้นักเรียนนำผักที่เราเรียนในวันนี้ค่ะทำเป็นไดอะแกรมนะคะ ลงในกระดาษ A4 จากนั้นนำเสนอผ่านทางคลิปวิดีโอ ส่งลงในไลน์กลุ่มให้เหล่าซื้อนะคะสำหรับวันนี้再见ค่ะ。